ทรัพย์สิน ทรัพย์สินที่มันมีเวลาเวลาเป็นส่วนกลางกับเวลา อัน อันอันนี้เวลา
เวลาเจ้าของกำหนด
เวลาของเขา
ฮะ
เวลาของเขา เวลาเขา เวลาเขาเวลาสิ่งข้อสองมันเกี่ยวเวลามันมันอันเอาเวลาเขามา ทีนี้เวลาเขากำหนดปั๊บ เวลาตัวนั้นจะเป็นเวลาส่วนกลาง เวลาส่วนกลาง คือสมมตินี่มันจะต้อง รวมกับเขาไหม รวมน้ำกัน
อยู่นำกันหลายคน
อายุกันหลายคน ต้องตั้งเวลานี้
ไปเฮ็ดงาน
ถึงแม้ว่าเฮาสิไปงานอื่นเฮาตั้งเวลาลุกขึ้นเพื่อเฮาสิเชื่อมกับให้มันให้มันเป็นให้มันเป็นเนี่ยเป็นสากลนี่ไหม เพราะฉะนั้นเวลาที่ทรัพย์สินตัวนี้ก็คือเวลาที่เฮากำหนดไว้
อืม
กำหนด มีเวลาเวลาเท่าไหร่ล่ะ ศูนย์สามจุดสามศูนย์นี่เวลาอะไรนี่ เจตนาหลักมีบ่
เวลา
อ่า
บ่บ่เกตนาลัก แต่ว่ามันไปสาย
มีบ่
ตีสามสามศูนย์
มันไปเฮ็ด
อ่า
ธุระส่วนตัวนั่นนี่
เจตนาหลักมีบ่
บ่
เจตนาหลัก
ไม่มี
เจตนาหลักเวลาคือว่า
แอบเลส
ไป
อ่า
ไปซ่า
อ่าเอาคันมีคันมีกับลงมี
อืม
ถ้ามันถ้ามันซาก่อนสมมติว่าศูนย์สามจุด สามหนึ่งนี่แหละหลักหลักหนึ่งนาทีเนี่ย
สี่ อ่า
เจตนาหลักมีบ่ต้องอ่านเจตนาดีๆ เพราะฉะนี้เข้ามาอุปาทานกับสมาทานมันจะมาซอยตัวนี้
อืม
อ่าถ้าอุปาทานนี่คือทำตามใจเจ้าของ อยาก
ตามความเคยชินเคยเป็น
เออเออถ้าสมาทานนี่คือทำความจำตามความจำเป็น ตามความจำเป็น จำเป็นหรือบ่จำเป็น ถ้าแม้นเป็นอุปาทานเจตนาลักแต่จะมี ถ้าแม้นเป็นตามสมาทานเจตนาลักจะไม่มี มันยากมองนี้มองมันยาก
อืม
จำเป็นกับบ่จำ
มองมันยาก นี่เอิ้นกันกินครับ บ่ฮู้จักเวลาเวลา อันนี้เอิ้นว่าลักบ่นี่
รักแหละเนาะ
นี่แหละลักเวลา
รักแท้
เออนี่แหละลักเวลา เป็นหยังลักเวลามันมันมันสิมีมันมีผลอีหยังก็ผลต่อคู่อยู่นำกันนั่นแหละ
แล้วมันสูญมาด้านมาก
เออ
อืม
แทนสิมากินน้ำกัน
อันนี้จื้อไว้ดีๆเด้อเฮาเนี่ย เนี่ยศีลข้อสองนี่
ปัญญาหมาว่าเขาลงคัดผ้าเขาให้ยังเดี๋ยวนี้
เออ
บ่ต้องเลี้ยวลงมา
บ่ต้องเดียว
คัดผ้าเขาแม่ตีเด้ตะกี้มันอยู่น้ำกัน
เออใช่จังซั่นล่ะ
โอ้ยบ่ว่าดอกคือ
นั่นล่ะเฮารักเฮาบ่ฮู้
อืม
เพิ่นก็เลยต้องจัดการให้
เอาน้ำกินต้องกินพร้อมกันนี่กล้องเขาจะเปิดเป็นเวลาเด้อ
กินข้าวก็คือกัน นอนก็คือกันอย่าไปลักเวลานอนกำหนดเวลานอนเท่าใดก็ต้องนอนเท่านั้นอย่าไปลักนี่พวกผีเปรตจังซั่น ระวังเฮานี่เดี๋ยวอยู่เรื่อย
อืม
เดี๋ยวอยู่เรื่อย เนี่ยพวกเข้ามาอยู่นี่เพื่อเวลากำหนดส่วนกลาง ตื่นเวลาตีสามนอนไม่